ครับผมกับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ ตอนเช้าๆนะครับ กูมันนานะครับผมเนี่ย พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ เป็นแปลงของผู้เฒ่าเพิ่นนะครับพุ่นนะครับ เพิ่นกำลังตัดต้นตัดหยังออกนะครับเพิ่งสิเริ่มไถนะครับ เป็นไฮ่แรกนะครับ เมื่อวานนี้กู้แปลงใต้พุ่นนะครับ ถ่ายคลิปไว้นะครับ แต่ว่าอัพลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ได้นะครับ เดี๋ยวสิลงรูปไว้ในเพจคร่าวๆนะครับ เข้าไปเบิ่งได้นะครับ เป็นแขกดำนะครับธงนั่นนะครับธงอีกหม่องหนึงนะครับ ติดกันนะครับ ใกล้ๆกันนะของ มีแต่ของเครือญาติกันนะครับ ผม หัวใหญ่นะครับ แขกดำนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็น89นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งหัว89คร่าวๆนะครับ แล้วก็เพิ่นก็สิมีพวงเพชร พวงเพชรบ่หลายครับสองร่องครับ อู้พวงเพชรใหญ่ครับผม ให้รถไถก่อน มันเพิ่นสมบูรณ์นะครับนี่มันนานะครับ สมบูรณ์ดี กับเพิ่งสิถืกฝนช่วง วังสิเลือกตั้งนะครับ ฝนมาไล่กัน2-3 มื้อนะครับ นี่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับผม สำหรับ89กับพวงเพชรนะครับ ลงมันนานะครับผม ครับลองริมนี่ก็จะเป็นพวงเพชรนะครับ ถามตาเพิ่นนะครับเป็นพวงเพชรนะครับ เบื้องลักษณะหัวก็แตกต่างกันนะครับ กับ89นะครับผม เสียดายครับเมื่อวานนี่อัปโหลดคลิปบ่ได้นะครับ คลิป มันส่งมาอีกเครื่องเขา เครื่องนึงเราคลิปมันเสียนะครับ มันเล่นภาพบ่ได้นะครับ เล่นวิดีโอบ่ได้นะครับ นี่ครับพวงเพชรนะครับ ไงนะครับ อู้ ไงนะครับ หม่องไหนนี่ครับ ดินซุ่มนะครับ บักเอฟเลยนะครับนี่ ไงก็แขนนะครับ อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มันเบิ่ง89จักหน่อยนะครับ นี่ครับ89เพิ่นสิได้ยาวซื่อนะครับ แต่ว่าความใหญ่ยังบ่ทัน แขกดำกับพวงเพชรนะครับเนี่ยอายุส่ำกันนะครับ อู้ดึงบ่ขึ้นอ่ะ อันนี้เงาแตกไปขาดไปแล้วเครื่องนึงนะครับเนี่ย เพียอีกโอ้ ใหญ่นะครับ ปั่นมันไห้นะครับ ก็จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดถูกใจกดติดตามหน่อยด้วยครับผม ครับหมู่บ้านนี่ก็มีพ่อแม่พี่น้องโทรมาถามพันธุ์มันนะครับ ช่วงนี้ยังบ่ทันมีนะครับผม ว่าช่วงนี้ก็มีแต่มันนานะครับ พันธุ์มันก็ คือจำหน่ายบ่ได้นะครับผมได้ก็สิ เอาไปปลูกได้ ต้นละท่อนสองท่อนนะครับ มันไห้ก็กำลังใหญ่นะครับ มันไห้มีหลายนะครับสำหรับปลายปีนี้นะครับ อีกเยอะนะครับนี่มีหลายพันธุ์นะครับพวงเพชรเกษตรศาสตร์80แขกดำ หน้าขาว89โอ้หลายนะครับผม
ป๊าป๊า
เจ้าของไห้ เจ้าของไห้มาเฮ็ดหยังคือมาเล่นดินคือว่าไปเฮ็ดเวียกครับ คือว่าไปเฮ็ดเวียกครับผม
ป๊าป๊าน่ะ
บ่ผิดหวังอีหลีครับมันหน้าเฮ็ดได้จังซี่นะครับก็โอเคนะครับมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพอสังเขปนะครับ มื้อนี้ก็สิบ่ได้มาซอยเพิ่นนะครับมื้อนี้ก็สิ เข้าไปทำงานทำการนะครับผม มีเวลาก็สิมาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับพันธุ์มันนะครับ ปีนี้พันธุ์มันแพงเป็นประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่า คาดว่าผมก็สิขายราคาเดิมนะครับราคาเก่านะครับบ่ขึ้นนะครับสำหรับมันกองนะครับ ก็เข้าไปเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเพจนะครับว่า มันกองกองละ350 บาทนี่ เกรดที่ผมส่งให้พ่อแม่พี่น้องนี่ เป็นจังไดนะครับสมบูรณ์นะครับ บ่มีลำเขียวๆซ้ำนิ้วก้อยนี่บ่มีนะครับผมเข้าไปเบิ่งได้นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ กำลังคิดที่สิปลูกมันปลายปีนี้เตรียมหาพันธุ์มันนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีก หนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพันธุ์มันเกษตรศาสตร์ 80 แขกดำพวงเพชร หน้าขาวมีเบิดนะครับ เยอะนะครับ เอาเป็นไร่หรือว่าสิแบบใดก็พุ่นละครับ จังมาคุยกันนะครับ ครับผมจังใดก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ ผมเช้านี้นะครับ สวัสดีครับ